พาลนักษัตร พาลนักษัตรแปลว่า การเล่นรื่นเริงของคนพาล สมัยหนึ่ง ในเมืองสาวัตถี ได้มีการป่าวประกาศให้มีพาลนักษัตรทั่วเมือง พวกคนพาลพากันเอาขี้เถ้าและขี้โคทาตัวแล้วเที่ยวเล่นสัปปดนต่างๆรวมทั้งการกล่าววาจาหยาบคายไปทั่วเมือง ไม่มีความละอายต่อญาติผู้ใหญ่ สตรีเพศหรือบรรพชิตใดๆเลย เที่ยวไปพูดวาจาหยาบคาย หน้าบ้านของคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง ผู้ใดไม่สามารถทนฟังได้ก็ให้ทรัพย์บาทหนึ่งบ้างครึ่งบาทบ้าง เพื่อซื้อความรำคาญ พวกนั้นจึงหลีกไป ในเมืองสาวัตถี มีอริยสาวกอยู่มาก ท่านเหล่านั้นได้เห็นการเล่นรื่นเริงของคนพาลแล้ว ได้ขอร้องมิให้พระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ออกจากวัดเชตวันเป็นเวลาเจ็ดวัน ส่วนอาหารนั้นพวกตนจะนำไปถวายมิให้เดือดร้อน พอวันที่แปด อริยสาวกก็ทูลเชิญพระศาสดา พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสวยที่บ้านของตนตน แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ เจ็ดวันที่ผ่านมานี้รู้สึกว่าช้านานเหลือเกิน พวกข้าพระองค์อยู่ได้โดยยาก เมื่อได้ยินวาจาอันหยาบคายของพวกคนพาลแล้ว หูทั้งสองเหมือนจะแตกทำลาย ไม่มีใครละอายใครกันเลย พวกข้าพระองค์จึงขอมิให้พระองค์และภิกษุสงฆ์ออกมาภายนอก แม้พวกข้าพระองค์เองก็ไม่ได้ออกนอกเรือนเลย พระศาสดาตรัสว่า กิริยาของคนพาลย่อมเป็นเช่นนี้ ส่วนคนมีปัญญาทั้งหลาย ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนรักษาทรัพย์อันเป็นสาระ ย่อมสามารถบรรลุอมตะมหานิพพานได้ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งยกไว้ณเบื้องต้นแล้วนั่นแล ปมาธมนุยุญชันติ พาลาทุมเมทิโนชนา อัปปมาทัญจะเมธาวี ทนังเศรษฐังวะรักขติ มาปมาธมนุยุญเชทะ มากามรติสันทวัง อัปปมัตโตหิชายันโต ปัปโปหิวิปุลังสุขัง คนพาลด้อยปัญญา ย่อมประกอบตนอยู่ในความประมาท ส่วนบัณฑิตปัญญาดี ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ ท่านทั้งหลาย อย่าประกอบความประมาท อย่าชื่นชมยินดีในกาม ผู้ไม่ประมาท เพ่งพินิจอยู่ ย่อมบรรลุสุขอันไพบูลย์ ทางแห่งการบรรลุสุขอันไพบูลย์ในที่นี้คือความไม่ประมาท ความประมาทคืออาการนอนใจ ไว้ใจว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ส่วนความไม่ประมาทตรงกันข้าม ได้แก่ความระวัง ความมีสติรอบคอบ คนพาลชอบหมกมุ่นอยู่ในความประมาท เช่นการทำความชั่ว แล้วชื่นชมในความชั่วอันตัวทำนั้น ทนงตนว่าเก่งที่สามารถทำความชั่วได้ ส่วนบัณฑิตมีปัญญาดี ย่อมคุ้มครองรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ เหมือนอย่างว่า คนทั้งหลายเห็นคุณค่าของทรัพย์ว่าเป็นเครื่องค้ำจุนให้ตนดำเนินชีวิตไปได้ด้วยดี เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งของความสุข แล้วคุ้มครองรักษาทรัพย์ด้วยดีฉันใด คนมีปัญญาก็ฉันนั้น เห็นคุณค่าของความไม่ประมาทว่าเป็นบ่อเกิดแห่งคุณธรรมนานาประการ ตั้งแต่อย่างต่ำไปถึงอย่างสูงแล้ว ย่อมรักษาความไม่ประมาทนั้นไว้ เพื่อความสุขอันไพบูลย์ ส่วนที่ทรงเตือนมิให้ทำความชื่นชมยินดีในกามนั้น เพราะกามเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์หลายอย่าง ทรงเคยเปรียบกามเหมือนโรค เหมือนหัวฝีเป็นต้น เป็นเหตุแห่งการทะเลาะยื้อแย่ง การฆาตกรรมนานาประการ ที่สำคัญที่สุดคือ กามเป็นเครื่องเผาลนจิตใจให้เร่าร้อนอยู่เสมอ และกามนั้นมีความพลัดพรากเป็นที่สุด คือลงท้ายด้วยความพลัดพราก ผู้ไม่ตกอยู่ในบ่วงกาม และพอกพูนความไม่ประมาทอยู่เสมอ ย่อมเป็นผู้หาความสุขอันไพบูลย์ได้ ลักษณะแห่งคนพาลและบัณฑิตนั้น แตกต่างตรงกันข้าม คนพาลแม้เมื่อเล่นก็เล่นอย่างพันพาน ดังตัวอย่างต่อไปนี้